สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม กับคุณแม็ก นะครับ กับรายการ ASG Engine Show Gamer Review แล้วเราจะมาลง mod PB กัน ครับ นี่คือ mod C4I iPod นะครับ อันนี้ก็คือ mod เสียง VSO นะครับ อันนี้ก็คือ mod อัก อะไรวะจำไม่ได้ละ เราก็กดดาวน์โหลดมานะครับ แป๊บเดียว เสร็จ แล้วก็รอ เนี่ย มีรูปด้วย ประมาณนี้ นะครับ โอเค อันนี้ก็คือไปทับ เราก็ทำ นี่ไปที่โฟลเดอร์เกมนะครับโฟลเดอร์เกม อย่าให้เลยแล้วก็นี่ เร็วดีนะครับ เกม Data S B T H แล้วก็ไปด้วยแพ็คนะครับ แล้วก็ลากเข้ามาเลยครับ ลากเข้ามาเลย แต่ผมไม่ลากนะครับ เพราะผมลงแล้ว นะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ด้วย